Ross Payakorn สวัสดีค่ะ มาทักทายปีใหม่นะคะ ราศีไหนเฮงเฮงรวยรวย หรือราศีไหนที่ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ราศีเมษช่วงนี้นะคะให้ทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลเสริมดวงจะดีมาก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวา ปี หกหก จนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี หกเจ็ด จะมีเรื่องใช้จ่ายเงิน ความสัมพันธ์เรื่องความรักไม่ค่อยดี แถมเสียเงินเสียทองจะทำอะไรก็ให้อดทน พ้นวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี หกเจ็ด ไปจะดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ให้เวลากับครอบครัวน่าจะสบายใจขึ้น อยากจะเดินทางไปพักผ่อนเที่ยวไกลๆก็ดีนะคะ งานยังถือว่าดีอยู่ไม่มีปัญหา ถ้ามีรายได้พิเศษเก็บไว้เผื่ออนาคตให้อุ่นใจนานๆนะคะ คนวันพฤหัสอยากจะให้ตรวจสุขภาพสักหน่อย กับคนวันอังคารอากาศภูมิแพ้กระเพาะอาหาร อาจจะเพลียเจ็บป่วยได้ให้ระวังด้วยค่ะ คนราศีพฤษภ ความสนใจช่วงนี้นะคะ in love ในความสัมพันธ์ใดๆรักมากก็ทุ่มเต็มที่ แต่เผื่อใจไว้นะคะว่าหลังวันที่ สิบหก มกราอาจจะแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คนวันเสาร์ระวังเรื่องสุขภาพ มือเท้าชาเบาหวานความดันนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ชีวิตอาจจะเฉยๆ ขาดพลังดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าพักผ่อนเต็มที่วันรุ่งขึ้นลุกมาทำอะไรใหม่ๆ ก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องแฟน ประดังเข้ามาเลยเป๋นิดหน่อยค่ะ งานมั่นคงก็ถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องคิดเครียด แต่ขอให้อดทนดีกว่าคนไม่มีงานทำ โดยเฉพาะคนวันพฤหัสลูกน้องบริวารมีปัญหางานก็เครียดขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ คนราศีเมถุนช่วงขาขึ้น รายได้ดีงานเข้ามาแทบทำไม่ทัน อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาอีก ก็รีบกอบโกยแล้วก็เก็บเงินไว้สำรอง ถ้าหลังเดือนเมษาปี หกเจ็ด ไปแล้ว อาจจะขาดสภาพคล่องค่ะ ช่วงอารมณ์บอจอยอาจจะพูดจาไม่เข้าหูคนระวังจะทำให้คนไม่ปลื้ม ผิดใจกัน คนจะมองเราไม่ดีนะคะ จะไปติดต่องานเรื่องเอกสารก็ตรวจสอบให้ละเอียดนะคะ อาจจะติดขัดได้ค่ะ คนวันพุธกับคนวันศุกร์ลูกน้องบริวารถ้าทำงานไม่ได้ดั่งใจก็ขอให้ใจเย็นๆ ถ้าขาดคนทำงานเนี่ยจะคิดหนักมากกว่านี้นะคะ เรื่องสุขภาพทานอาหารให้เป็นเวลาเกิดเจ็บป่วยโรคกระเพาะอาหารมาจะเยือนไม่คุ้มนะคะ พื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันการทำนายนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรง แต่ถ้าต้องการดูให้ตรงกับดวงคุณเองติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ